อ่า ผมก็รู้อยู่แล้วว่าสกุลหนิงไม่มีเงินขาดมือแต่ว่านี่เป็นรางวัลสำหรับศาสตราจารย์หนิง ถ้าอย่างนั้นผมเอาคืน ก็แค่กลับไปบอกเบื้องบนว่าหนิงเป่ยเข้าโรงเรียนทหารเป่ยจริงตั้งแต่เจ็ดขวบชายชาตรีกระดูกหนาราวกับเหล็กกล้าพวกนั้นปกป้องคุ้มครองเขาจนเติบมา และบุญคุณที่ช่วยเลี้ยงดูตลอดสิบสามปีที่ผ่านมา ทับถมจนสูงเท่าฟ้า ที่ฉันทำตอนนี้ก็แค่ ตอบแทนประเทศเท่านั้นไม่ต้องการรางวัลหรอก และหลังจากนั้นหนิงเป่ยก็ได้เดินจากไป แบบว่าอย่าใส่ใจไปเลยนะครับเขาก็พูดจาแบบนี้แหละ <laughs> และในคืนนั้นเอง เราเจ้าเรื่องที่ฝากมาเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเขาไม่รับเงินนะสิ แต่เอาเข้าจริงเถอะ ไม่แน่ไอ้หมอนี่อาจจะเป็นสหายสงครามของเราก็ได้นะเนี่ย ว่ายังไงนะ ขุดข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยลองสืบๆดูว่าประจำการที่ไหนบ้าง ลองมันทุกวิถีทางเลย ถ้าเกิดว่าจะให้ทำอย่างนั้นล่ะก็ อย่างน้อยฉันก็ต้องมีข้อมูลหน่อยไหมแต่นี่ไม่รู้อะไรเลยจะให้เริ่มจากตรงไหนกันเล่า ก็เพราะมันค้นข้อมูลไม่ได้นะสิ ค้นข้อมูลไม่ได้เหรอแม้แต่นายเนี่ยนะ นายอยากจะรู้ไหมล่ะว่าในระบบมันแสดงว่าอะไร ว่าข้อมูลลับสุดยอดระดับ เอส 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 เจ้าเด็กนี่ เป็นใคร กันแน่นะ และในขณะเดียวกันภายในตึกศูนย์วิจัย อืม และจู่ๆก็ได้มีเสียงโทรเข้าของโทรศัพท์ดังขึ้น ฉันก็บอกไปแล้วไง ว่าห้องแลบไม่อนุญาตให้เอาโทรศัพท์เข้ามา ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนี่เป็นกฎ นั่นเป็นเสียงโทรศัพท์ของใครเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย และทันใดนั้นหนิงเป่ยก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เออฮะ หา เออ โทรศัพท์เป็นของฉันเอง อีตาบ้าคนนี้ฉันก็ยุ่งไม่ได้ด้วยสิ ว่าไงหยวนซาน จะมัวยืนเฉยๆกันทำไมเล่ารีบทำงานสิคะ คุณชายหนิงพี่น้องของเราตรวจสอบพบว่ามีคนกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลของคุณชายอยู่ครับ และคนที่ทำก็มีชื่อว่าเจ้าจิงจื้อ อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องไปสนใจ นี่ เจ้าจิงจื้อ ดูข้อมูลส่วนตัวของฉันสนุกไหมล่ะ ฮะ นี่เขา รู้แล้วอย่างนั้นเหรอ เร็วขนาดนี้เชียว อย่าอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะศาสตราจารย์หนิง ไอเรื่องสืบประวัติเบื้องหลังเนี่ยใครๆก็ทำกันนี่นา ต่อไปถ้าอยากรู้อะไรก็มาถามตรงๆกันก็ได้ ไม่ต้องให้เพื่อนไปหาข้อมูลแทนหรอก เออ เข้าใจแล้วครับ เอ้ย จะบ้าตาย นี่มีหูมีตาอยู่ทุกที่เลยหรือไงกันน่ะ และดูเหมือนว่าตอนนี้หนิงเป่ยกำลังจะคิดอะไรบางอย่างอยู่